วอร์ วนรัตน์หล่อใสเกินต้านนั่งแบรนด์แอมบาสเดอร์อ๊อกซีเคียวเผยเคล็ดลับหน้าใส เรียกได้ว่าเปิดตัวแบรนด์แอมบาสเดอร์สุดปังแห่งปีเจาะกลุ่มคน Gen Z กันค่ะ โดยล่าสุดอ๊อกซีเคียวผลิตภัณฑ์ดูแลปัญหาสิว ได้จัดงาน Announcing New Brand Ambassador and Exclusive Lovely วอร์ วนรัตน์โดยภายในงานได้เปิดตัววอร์ วนรัตน์นั่งแท่นแบรนด์แอมบาสเดอร์ของอ๊อกซีเคียวกันค่ะ ภายในงานวอร์ยังได้ร่วมพูดคุยแชร์เคล็ดลับหน้าใสกำจัดปัญหาสิวที่กวนใจให้หมดไปด้วยตัวช่วยดีๆอย่างอ๊อกซีเคียว Acne Clear Potion เคลียร์สิวขวดสีชมพู และอ๊อกซีเคียวแป้งโคนเคลียร์สิว และลดรอยสิวด้วยอ๊อกซีเคียว Dark Spot Clearing Potion กันค่ะ นอกจากนี้วอยังได้มาร่วมร้องเพลงเรียกเสียงกรี๊ดภายในงานกันค่ะ ให้แฟนๆได้ฟิน พร้อมกับร่วมเล่นกิจกรรมสุด exclusive จากเหล่าบรรดาแฟนคลับ เจอตัววอทั้งทีก็ต้องให้เจ้าตัวค่ะ พูดถึงตัวช่วยดีๆ หน้าใสไร้สิวกับอ๊อกซีเคียวกันค่ะ พร้อมอัปเดตผลงานที่ช่วงนี้งานรุมแทบไม่มีเวลาพักผ่อน รวมถึงซีรีส์ Jack and Joker ที่หลายคนตั้งตารอคอย งานนี้หยิ่นวอร์ได้ทุ่มทุนสร้างตั้งใจทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดค่ะ ซึ่งวอก็เปรยๆค่ะว่างบตอนนี้ แปด หลักแล้วค่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ โดย เก้า เดือน เก้า ค่ะ จะให้ทุกคนได้ชมกัน ส่วนผลงานเพลงก็เตรียมทำโปรเจกต์ใหม่ให้แฟนๆได้ติดตามกันค่ะ
เป็นเกียรติมากๆที่เราได้เป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า เรามั่นใจ แล้วก็อยากให้อยากบอกต่อให้ทุกคนใช้จะได้มีผิวที่ใสนะเพราะว่าเรื่องสิวเนี่ยเป็นเรื่องเป็นปัญหาสำหรับผมอย่างหนึ่งเลยอ่ะคือสิวขึ้นตอนแรกเราไม่มีวิธีแก้ไขนะแบบบีบก็เป็นแผลปล่อยให้หายเองก็เป็นแผลมาเจอตัวเนี้ยก็คือมันช่วยเราเยอะมากครับแล้วก็อยากบอกต่อทุกคนนะครับ ยินดีมากตั้งแต่วันแรกที่ที่แบบถ่าย ad เลยครับคือคือตอนแรกเนี่ยลองใช้มาร์คโคนมาดูแล้วก็ก็ก็ดีมากสิวแห้งแล้วก็ยุบเร็วมากครับแต่ว่าพอพอมาเป็นไอ้ตัวที่ใช้สำลีจุ่ม ก็ลองให้ให้ทีมงานใช้ดูเพราะตอนนั้นทีมงานเป็นสิวแบบใหญ่จริงๆครับแล้วพรุ่งนี้เช้ามาก็คือหายไปเลยแบบงงมาก อันนั้นคือแบบจริงๆเลยแล้วก็เลยแบบโอ้โหใช้มาตลอดฝากเลยนะครับออกซิเคียวอยากให้ทุกคนได้ลองความมหัศจรรย์นี้จริงๆผมผมเจอมาแล้วครับกับตัวครับวันเดียวจริงๆหาหาแทบหารอยแผลของสิวไม่เจอเลยครับอยากให้ทุกคนได้ลองใช้เพราะว่าปัญหาสิวเนี่ยมลภาวะในประเทศไทยอ่ะมันง่ายมากที่จะก่อให้เกิดสิวหรือว่าผดนะครับก็อยากให้ทุกคนได้ลองเพิ่มความมั่นใจของตัวเองก็คือไม่ว่าคุณจะ มีสไตล์แบบไหนอ่ะหรือว่า หน้าแบบไหนทุกคนมีรสนิยมเป็นของตัวเองแต่ว่าถ้าเกิดพื้นฐานของเรามีสุขภาพผิวที่ดีผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้เรามั่นใจในแบบของเราได้มากขึ้นจริงๆครับฝากด้วยครับออกซิเคียวสาม สามสิบวันก็คือทำงานสามสิบ มีช่วงหนึ่งที่ที่ไม่ได้พักเลยครับ ไม่ได้พักเลย แล้วก็ ก็จะมีเก็บเก็บบ้างแบบสองวันวันหนึ่งสองวันอะไรเงี้ยช่วงนี้ถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำงานด้วยครับ ก็เลยแบบ อาจจะหนักหน่อย แต่ว่าก็พยายาม save ตัวเองพยายามดูแลตัวเองครับพอมันหนักเสร็จแล้วก็ก็เพลาๆลงอย่างเช่นตอนซ้อมคอนเสิร์ตเราก็ซ้อมทุกวันเลยครับซ้อมทุกวันแต่ว่าซีรีส์มันจะหนักกว่าหน่อยตรงที่เราต้องตื่นหกโมงแล้วก็เลิกสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าปีปีทองก็คือใช่ครับเพราะว่าได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆครับได้ทดลองทำหลายๆอย่างเลย แล้วก็มี moment ที่ประทับใจมี มี moment ที่ชอบที่แบบได้โชว์ ได้ทำโชว์ได้ทำในสิ่งที่ชอบอะครับแล้วก็มีเวลาทำกิจกรรมในสิ่งที่ชอบด้วยก็เป็นปีทอง แต่ว่าขอให้ปีหน้าเป็นปีเพชรแล้วกันนะ <laughs> คือซีรีส์ แล้วก็ภาพยนตร์ให้ดูให้ทุกคนได้ดูแล้วครับสองสองสิ่งแล้วก็มีอีกแน่นอนเซอร์ไพรส์ที่เรากำลังทำ ผมชอบนะ แล้วก็ ดู feedback หลายคนชอบมากๆเลยครับดูดูแบบว่า ดูโตขึ้น แล้วก็ดูดูเท่ ดูแบบมีมีมีการ spoil เกี่ยวกับ เรื่องราวว่ามันจะเป็นการใช้เหลี่ยมการโจรกรรมอะไรกันอย่างเงี้ยฮะก็ก็ก็ลงทุนแบบว่าช่วยๆกันทั้งทีมเลยครับว่าอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของเราจริง ๆ เพราะว่า อยากทำโดยที่ไม่มีกรอบอะไรมาเป็นตัวกำหนด อยากให้ทุกคนได้ดูในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารจริง ๆ ครับ ก็เลยตัดสินใจ ทำเองเลยครับ ก็แปลกหลายหลายเรื่องเลยครับ หลายหลายอย่างเลย อย่างเช่นแอคชั่น ผมก็ไม่เคยทำคิวบู๊เยอะๆก็ก็จะได้เห็นแล้ว คุณพร้อมคุณบอลนะครับ ก็รับรองว่าว่าสนุกแน่นอนบอกว่านอกกล้องเนี่ยก็ก็สนุกก็ตลกโปกฮาแล้วครับผมเชื่อว่าในในซีนทุกคนน่าจะชอบแน่นอน ทุกคนพร้อมจริง ๆ เพราะว่าเราวางแผนไว้หมดแล้วครับ ตอนนี้ให้คิวถ่ายซีรีส์เป็นหลักเลยครับ ทุกคนพร้อมที่ที่จะแบบทุ่ม ในเนี้ยให้สำเร็จไปก่อนนะครับ แล้วก็แล้วก็อย่างอื่นค่อยมาเคลียร์คิวตามหลังครับ การการที่ได้เป็นคนที่ทำโชว์เอง คนที่เป็นคนที่สื่อสารในสิ่งที่ อยากจะบอกเองทั้งเพลงทั้งการแสดงทั้งงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเราเรายังสนุกกับการที่ทำด้วยตัวเองอยู่ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเรามีศักยภาพพอที่จะเห็นแววคนอื่น แล้วก็ไปสร้างให้ให้คนอื่นเนี่ย ได้ให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นน่ะตอนนั้นเราถ้าเกิดเราพร้อมเมื่อไหร่เราเราค่อยค่อยทำครับตอนตอนนี้โฟกัสที่ซีรีส์เป็นหลักเลยครับ แล้วก็งานเพลงเนี่ยมี มีมีเริ่ม เริ่มโปรเจกต์ไว้แล้ว แล้วก็กำลังจะ กำลังจะเริ่มทำรอติดตามนะฮะก็ ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยครับ งานคอนงานอะไรก็ จัดเพื่อเพื่อการที่จะเอามาเอามาทำให้ซีรีส์ดีที่สุดนะฮะทุกฝ่ายทำเต็มที่มากๆเลยครับเจ็ดเนี่ยข้ามไปได้เลยครับ ไปที่แปดเลยดีกว่าครับแจ็คโจ๊กเกอร์ครับอยากให้ทุกคนมารอดูพร้อมกันนะครับ อี พี แรก เก้าจุดเก้า นี้เลย แล้วเราก็จะมี ดูในโรงภาพยนตร์ด้วย